วันนี้มีเกษตรกรมาประมาณ 1,000 คนครับผมเพื่อมาร่วมงานประชุม อันนี้เป็นเกษตรกรที่เราปลูกกาแฟทั้ง โรบัสต้าและอาราบิก้าครับผม วันนี้เกษตรกรที่มาก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับทางบริษัท แล้วก็ทางอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็มีเกษตรอำเภอมี หน่วยงานของราชการครับผม อนาคตของกาแฟน่าจะสดใสครับ เพราะว่า มี ภาครัฐและก็เอกชนให้การสนับสนุน แล้วก็มีตลาดรองรับ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรครับผม
วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมโครงการสร้าง ความมีส่วนร่วมระหว่างผู้ประกอบการชุมชน และก็ภาครัฐก็คือสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายนะคะ โครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ปลูกต้นกาแฟแจกปุ๋ยออร์แกนิกให้กับ วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ชุมชนที่ เป็น หน่วยซัพพลายเออร์ให้กับทางโรงงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมให้กับทั้งผู้ประกอบการชุมชน แล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายค่ะ
คือเราคิดว่าการปลูกป่าด้วยกาแฟเนี่ยมันเป็นความยั่งยืนทั้งเรื่องอากาศ ทั้งเรื่องรายได้ของเกษตรกร ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่บริษัทมองค่ะ ก็สำหรับงานวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีมาก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะเกินคาดหมายมากๆ มันสะท้อนให้เห็นว่ากาแฟจะเป็นพืชที่จะไม่มีวันตกต่ำ แล้วถือว่ากาแฟจะเป็นพืชที่จะช่วยชาวบ้านได้จริงๆ